สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับบุญหลายสายสูงนะครับ จะมาให้ทีเด็ดบอลคู่นิวคาสเซิลกับเบิร์นลีย์นะครับ คู่นี้ก็จอมเสมอเจอกันอีกคู่นะครับ นิวคาสเซิลก็ยังคงต้องหาชัยชนะต่อไปนะครับ ใน5เกมที่ผ่านมาเก็บชัยได้แค่3แต้มจากเสมอ3เกมที่ผ่านมาแพ้แค่ทีมใหญ่เท่านั้นนะครับ เกมเหย้าก็ยังหนักไปทางเสมอนะครับ ชนะไผยากนะครับ แต่ในทีมยังมียอดศูนย์หน้าอยู่นะครับตัวเก่งอย่างคัดลำนะครับ กับวินสันที่พร้อมจบสกอร์ได้อยู่ ที่ผ่านมาต้องปรับในด้านแนวรับมากกว่านะครับ ยิงได้แต่กองหลังก็พลาดตลอด ก่อนเกมนี้อันดับตกอยู่ท้ายตารางครับ จมบวยนะครับ ต้องการ3แต้มเพื่อลุ้นกลับมาอยู่ในโซนปลอดภัย ฝั่งทีมเยือนอย่างเบิร์นลีย์นะครับ ก็เพิ่งเสมอมาเหมือนกัน แต่ก็เสมอมา3เกมแล้ว เทียบขุมกำลังบ่ได้ต่างกันเลย มีติดโทษแบนถึง2คนเหมือนกัน เกมนี้โซนท้ายตารางก็ตัดแต้มกันเองนะครับ มองว่าถึงแม้เบิร์นลีย์จะชนะยากแต่ก็แพ้ยากเหมือนกัน กับสถิติเจอกัน4เกมหลังกันนิวคาสเซิลก็เฮ็ดให้ได้ดีกว่า มีชนะ2เสมอ2เกมนี้ต้องเน้นแล้วนะครับ แต่ด้วยเกมเหย้าของนิวคาสเซิลก็ยังเฮ็ดหยังบ่ได้นะครับเบิร์นลีย์เฮ็ดหยังเบิร์นลีย์บ่ได้นะครับ2เกมด้วยกัน ออกเสมอแบบไร้สกอร์นะครับ มองแล้วเจ้าบ้านยังบ่นิ่งนะครับ น่าจะเสมอกันไปอีกเกม คู่นี้น่าจะเสมออีกคู่นะครับ ฟันธงครับ เบิร์นลีย์น่าจะบุกเสมอด้วยสกอร์1-1นะครับ สำหรับใครมาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องบุญหลายด้วยครับขอบคุณครับ